ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่ 2 นะคะ วิธีการถวายข้าวนะคะ มีขนม มีน้ำนะคะ ทำอย่างไรนะคะ คลิปที่แล้วเราจะสอนวิธีการทำสารเนาะ ที่เราจะเก็บไว้ เอาไว้เก็บ หรือว่าเอาไว้ถวายขนมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จะมีข้าว มีกับข้าวเนาะ คลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะไม่ใช้เนื้อสัตว์เนาะ แต่บนดอยจริงๆ เขาจะใช้เนื้อหมูเนื้อไก่เนาะ มาทำกับข้าวนะคะ รอบนี้เรามาทำเป็นเจนะคะ จะมีอาหารเจนะคะ เมื่อกี้มันจะมีขนมเนาะที่เราได้เอาใส่ไว้เนาะ ไปกันเลยค่ะ จะเดินไกลหน่อยนะคะ ไปที่เหมืองนานะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก็จะเอาใบข้าวไว้นิดนึง มีน้ำ มีข้าวที่เราเตรียมไว้ มีน้ำส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็มีน้ำเนาะที่เราใส่ไว้เป็นแก้วไม้ไผ่นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเทียนเนาะที่เราจุดไว้สองเล่มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็เอาน้ำที่เราถวายเมื่อกี้นะคะ รินหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็รินที่ศาลนะคะ บนกับข้าวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ต้องรินให้หมดเลยนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ
မၤတၢ်မၤထံမၤနိမၤစ့မၤနၤအံၤ စံးဘျုးဘျုးဖှိၣ်ကၠိမီၤစံလၤတယၤခဲလၢာ်ခဲဆ့ ကညီ
ในขณะที่เรารินน้ำนะคะ รินน้ำส้มน้ำอะไรที่เราเตรียมไว้เนาะ เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นเหล้าเนาะ เป็นเหล้าขาวบนดอยนะคะ แต่เรามาปรับเป็นน้ำส้มน้ำโค้กเนาะ ที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ พร้อมกับสวดเนาะ ประมาณว่าขอพร ขออะไร ขอให้ดูแลข้าวให้สวย แล้วก็ขอบคุณต่างๆ เนาะ ที่ทำให้ข้าวสวย ที่ทำให้มีข้าวกินเนาะ ประมาณนี้ค่ะ รินให้สารแล้วนะคะ แล้วก็รินอีกแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็สวดนะคะ สวดขอบคุณ แล้วก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเขาได้กินก่อนเนาะ แล้วก็เราค่อยกินทีหลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลี้ยงเหมืองนานะคะ จุดนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ เตรียมข้าวเตรียมอะไรไว้เหมือนเดิมนะคะ วางไว้ที่น้ำเลยนะคะ เหมืองน้ำเลย แล้วก็เทน้ำส้ม แล้วก็สวดเหมือนกัน ขอบคุณน้ำนะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลข้าวของเราให้ดีประมาณนี้นะคะ ไปอีกที่หนึ่งนะคะ เลี้ยงนาเนาะ เตรียมไว้เหมือนเดิมนะคะ จะมีข้าว มีกับข้าว มีขนมเนาะ ที่เราเตรียมไว้ ขนมหลายๆ แบบเนาะ ที่เราชอบกิน หรือว่ายังไงอะไรก็ได้เนาะ ที่เราเตรียมไว้ที่เป็นเจนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางที่เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เอาไปวาง มีน้ำส้มนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า น้ำส้มน้ำเปล่านะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ จุดนี้มันจะไม่มีหลังคานะคะ แตกต่างจากเมื่อกี้ แล้วก็รินน้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ เป็นแก้วกระบอกไม้ไผ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จุดนี้เราจะไม่จุดเทียนนะคะ เราจะไม่จุดเทียนเหมือนจุดที่เหมืองนานะคะ แล้วก็เราก็จะรินน้ำเนาะ น้ำส้มที่เราเตรียมไว้นะคะ รินหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็สวด แล้วก็เทไว้ก่อนนะ เทค่อยๆ เทไป แล้วก็สวดขอบคุณนา ขอบคุณผู้ดูแลพื้นที่ ขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางเนาะ เขาจะสวดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ เราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเนาะ ผู้ชมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องเทให้หมดเลยนะคะ พร้อมกับสวดขอพรขอบคุณเนาะ แล้วก็ ถ้าเสร็จจากอันนี้แล้วเราก็เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็รินน้ำอีกแก้วหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะคะ รินที่ข้างล่างนะคะ ที่นาเลยนะคะ ไม่ได้รินที่ศาลแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ขอบคุณ แล้วก็เหมือนเป็นให้เกียรติให้เจ้าที่เจ้าทางเขาได้ทานก่อนนะคะ เป็นสิริมงคลให้กับเราด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ที่เตรียมไว้นะคะ จะแยกออกมาเหมือนกับว่าปัดเป่าอุปสรรคที่มันไม่ดีไม่งามออกไปนะคะ เราเลี้ยงให้เขา แล้วก็ให้เขาได้ไม่มายุ่งกับนาของเรา ไม่ให้มีสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมาทำให้ข้าวเราเสียหายนะคะ จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ 3 นะคะ เสร็จไปแล้วง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปเราจะไปที่น้ำนะคะ เตรียมกับข้าวไว้เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมเลย มีขนม มีข้าวเนาะ มีแกงที่เราทำไว้ เราผัดมาม่าวุ้นเส้นเนาะ จากนั้นก็เอาไว้ที่เถียงนาข้างบนนะคะ เวลาเราทำเถียงนา เราจะทำไว้วางนะคะ วางไว้ข้างบน จุดนี้เราจะจุดเทียนนะคะ จุดเทียนสองเล่มเหมือนที่เหมืองนาเลยค่ะ จุดเทียนสองเล่ม จากนั้นก็หลังจากเราจุดเทียนเสร็จนะคะ เราจะต้องรอให้เทียนดับก่อนเนาะ เราถึงจะออกมาจากที่นั่นได้นะคะ ระหว่างที่เรารอเทียนรออะไร เราก็มารินน้ำส้มเนาะ ที่เราได้เตรียมไว้ แล้วก็มาทานข้าวร่วมกัน ถ้าเราไปกันหลายๆ คนนะคะ เราจะนั่งล้อมวงกินข้าวเนาะ แล้วก็รอให้เทียนดับนะคะ แค่นี้เองค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการทำพิธีเลี้ยงข้าวนาเหมืองนานะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ผิดพลาดประการใดขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ มีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำมาได้ค่ะ